คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับตอนที่ เก้าสิบเก้า สำหรับการลงสุสานนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะตีบอสใกล้จะตายครับ ก็เวลาคงจะไม่มากไม่น้อยนะฮะ น่าจะประมาณนาทีกว่าๆน่าจะตายแล้ว ก็แม่งบอสตัวแรกมันก็มีปัญหาเรื่องการ buff นี่แหละครับ buff ไอ้พวกลดเลือดลดเกราะลดเอ่อใบ skill นะฮะ ส่วนบอสสองก็มีปัญหาเรื่องเลือกอาชีพนะ ที่มันน่ารำคาญเหลือเกิน ก็มีปัญหาตรงนี้นะฮะ ก็ สำหรับการลงสุสานเนี่ย เป็นการหารายได้อีกวิธีหนึ่ง ก็คือไอเทมสุสานถึงราคามันจะน้อยแน่ โอเคไอเทมตกแล้วเป็นเป็น เฮ้ยอะไร ไม่มีสุสานสักชิ้น มีแต่กล่องกับหินนะครับ ก็รู้สึกเศร้าใจนิดนึง นะ เราจะมาลุ้นกันดูว่าไอเทมที่ตกมันคืออหย่างนะครับ ให้ฮันกวางเป็นคนเก็บตัวเดียวแล้วกัน ดูเหมือนว่าเราจะได้ของกากๆทั้งนั้น ไม่มีแถบสีอะไรเลยนะ นะ กากล้วนๆโอเคคลิปนี้เราก็คงต้องจบแค่นี้ครับบ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม